สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับยายภรณ์ชาแนลนะคะ วันนี้ยายภรจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้ยูคาลิปตัสนะคะ ไม้ยูคาลิปตัสนี่เป็นพืชที่ ปลูกง่ายทนต่อแล้งค่ะ ไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่ค่ะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ อย่างสมมติว่าด้านก่อสร้างเขาก็ไปทำเสาเข็ม ไปทำนั่งร้านค่ะ แล้วก็เราส่งขายโรงงานเยื่อกระดาษได้ ส่งขายโรงงานเยื่อกระดาษได้ แล้วก็ส่งขายโรงงานไฟฟ้าชีวมวลได้นะคะ ไม้ยูคาและพวกใบพวกอะไรก็เป็นปุ๋ยค่ะถัดจากนั้นก็ทำน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสนะคะ เพื่อนๆไม้ยูคานี่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ดูแลง่าย ทนแล้งไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่ค่ะ เพียงแค่เราดูแลไม่ให้ไฟไหม้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยปีละครั้งแค่นั้นเองค่ะแล้ววันนี้ยายภรจะพาเพื่อนๆรู้จักกับไม้ยูคาลิปตัสนะคะ ไปเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ยายภรจะพาดู ไม้ยูคาลิปตัสค่ะ ที่ปลูกหลายรุ่นค่ะ เดี๋ยวตามชมนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ไม้ยูคา ที่เป็นรอบที่สองที่สามแล้วนะคะเพื่อนๆนี่คือตอเขาจะแตกค่ะ เขาจะแตกเขาเนี่ยเขาจะเหลือไว้อย่างนี้ค่ะ ถ้าเราเหลือไว้สองต้นก็โต ตอนแรกเขาจะได้แค่ต้นเดียวนะคะ แล้วพอเราตัดไปรอบหนึ่งหรือรอบสองนะก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วที่นี้เราก็จะมาเลือกไว้ค่ะ นี่อย่างต้นนี้เขาเลือกไว้สองค่ะ เลือกไว้สอง อันนี้เลือกสาม เลือกสามเนี่ย ต้นนี้เลือกสี่เลยค่ะเพื่อนๆ ขนาดนี้ขายทำเป็นเสาเข็มได้แล้วนะคะเนี่ย นี่เอาไว้สี่ตอเลย ไว้สี่ต้นค่ะ อันนี้ก็สี่ก็สวยอยู่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นพันธุ์เนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อยอดขาว ก็มีสวยมีเล็กสลับกันค่ะเพื่อนๆนี่ยายภรมาให้ดูต้นยูคาที่เขาเป็นรอบที่สองรอบที่สามเขาจะเหลือตอ ทีนี้มันก็จะขึ้นหลายต้นค่ะเนี่ย แล้วก็เลือกไว้ เลือกไว้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่ปุ๋ยบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะโตสวยของเขาอยู่ ค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยปีละครั้ง เพื่อนๆ อันนี้ยายภรมาให้ดูไม้ยูคาที่รอบสองรอบสามมันจะ โตเขาจะเลือกไว้3 ถึง 4 ต้น2 ต้นก็ได้ค่ะแล้วแต่ความสมบูรณ์เราก็เลือกเอานะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากปลูก ยายภรมาให้ดูเป็นตัวอย่าง เป็นไม้ที่ คือปลูกครั้งเดียว ได้ประโยชน์หลายรอบค่ะ เพื่อนๆพิจารณาดูนะคะสำหรับ ต้นไม้ที่ ให้ความยั่งยืน ค่ะไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่นะคะปลูกยูคา ไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่ ให้ดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองปลูกดูนะคะถ้ามีที่ นี่ค่ะเพื่อนๆไม้ยูคา ค่ะ ไม้ยูคานี่ยังไม่ถึงปีนะคะเพื่อนๆ ปลูกตอนหมดจะหมดหน้าฝนนี่ค่ะ นี่ก็ปลูก ค่ะปลูกเป็นแปลงนะคะเพื่อนๆเป็นไม้เนื้อเยื่อของAAนะคะ อันนี้ปลูกถี่มากเลยค่ะ1 เมตร ค่ะ ระยะระหว่างต้นเนี่ย1 เมตร ค่ะ ระหว่างต้นเนี่ย1 เมตรค่ะ ระหว่างแถวน่าจะเมตร 50ค่ะเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้ก็โตดีอยู่ค่ะคอยดูตอนเขาโตต่อไปเขาจะ เป็นยังไงค่ะ อันนี้ สำหรับยายภรคิดว่ามันถี่ไปนะคะหรือยังไงเพราะเขาเป็นพืชที่โตต้นโตต้นสูงนะ นี่เขาจะได้ความสูงแต่ก็ บางทีเจตนาของคนปลูกเขาอาจจะเอาไปทำเสาเข็มทำอะไรนะคะเพื่อนๆนี่มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ทำเสาเข็มทำเยื่อกระดาษทำ เกี่ยวกับงานก่อสร้างอะไรพวกนี้ได้เยอะ นะคะ อันนี้รุ่นหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้แปลงติดกันเลย นี่แปลงนี้ก็ประมาณปีกว่าค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แปลงนี้เนี่ย ติดกันเลยค่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ถึงปีนะคะ ฝั่งนี้ปีกว่าๆนะคะ เขาปลูกเป็นแถวค่ะ สวยไหมคะมานี่เยอะ มาอยู่ค่ะ ที่ต้นโตนี้ก็ เมตรคูณเมตร50นะคะเพื่อนๆ ความถี่ห่างในเมตรคูณเมตร50ของไม้ยูคานะคะ นี่คือเมตรคูณ เมตร50อันนี้ตัดไปแถวเขาปลูกเป็นแถวตรง จัดระเบียบได้ดีมากเลยค่ะ บางทีคนปลูกเขาอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์เป็นเสาเข็มก็ได้นะคะเพื่อนๆที่ปลูกถี่ๆเขาไม่ ได้ตัดขายส่งโรงงานเยื่อกระดาษเขาอาจจะเอาไป เนี่ยทำเสาเข็มทำเกี่ยวกับงานก่อสร้างทำเป็นเสาเข็มนี่ได้ราคาดี ได้ราคาดีกว่าค่ะ ถ้าต้นขนาดนี้ถ้าเขาไปทำค้ำยันนะคะ เนี่ยไปทำค้ำยันนี่ต้นขนาดนี้ เขาคิดเป็นต้นเลยค่ะ คิดเป็นต้นแล้วแต่จะตลกกัน ถ้าไปซื้อเหล็กท่อนเท่านี้ก็400 500เนาะ300 400ถ้าเป็นไม้ยูคาถ้าได้ ต้นละเท่าไหร่ก็ ค่ะ ก็คำนวณดูนะคะ70-80 บาท <laughs> ก็เป็นเงินเยอะเหมือนกันค่ะอันนี้ให้เพื่อนๆดูไม้ยูคา อันนี้เป็นเนื้อเยื่อนะคะ เป็นเนื้อเยื่อ ปลูกห่าง เมตรคูณเมตร50คือมันดีตรงที่ว่าเราปลูกครั้งเดียว ปลูกครั้งเดียวแล้วเราได้ตอหลายครั้งนะคะ30 ปีตัดครั้ง30 ปีตัดครั้งนะคะหญ้าก็ไม่ชอบเกิดนะคะถ้าไม้ยูคาเนี่ยหญ้าจะไม่เกิดเห็นไหมคะ เพื่อนๆแปลนดีมากเลย สวย หญ้าก็ไม่มี นี่เนื้อเยื่อนะคะเพื่อนๆถ้าใครสนใจ มีที่ดินว่าง ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เราเอาไม้ยูคาไปลงเลยก็ได้ เอาไม้ยูคาไปลงเลยค่ะ สวยนะคะสวยๆค่ะเพื่อนๆสวยๆค่ะ ปลูกง่ายนี่นะคะเพื่อนๆแปลงไม้ยูคาแปลงนี้ก็เป็นแปลงเนื้อเยื่อนะคะอายุราวๆประมาณ3 ปีนะคะเพื่อนๆถ้าจะตัดขายก็ตัดได้แล้วนะคะเพื่อนๆในแปลงนี้ ก็ปลูกเป็นแถว แปลงนี้ก็ มันทางถนนเข้ามันรกยายภรเลยไม่ลงไปแล้วนี่เพื่อนๆถ่ายเพื่อนๆดูนี่ค่ะเราปลูกไว้ ตรงในแปลงเขาก็ไม่รกเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ นี่เป็นไม้โตนะคะเพื่อนๆหมายถึงว่าเขาตัดเป็นรอบหนึ่งแล้วค่ะ ตัดไปรอบหนึ่งแล้วก็เหลือรอบที่สอง อันนี้คือแปลงไม้ยูคานะคะเพื่อนๆเนี่ยถ้าเราทิ้งไว้มันก็เกิดขึ้นมาเอง นี่จ้าเพื่อนๆไม้ยูคาค่ะที่ปลูกประมาณอายุประมาณ 2-3 เดือนนะคะ อันนี้จะเป็นไม้เนื้อเยื่อนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่จะผ่อนให้ดู นี่คือจะเป็นไม้เนื้อเยื่อ อันนี้ปลูกห่าง เมตร50คูณ2 เมตรนะคะนี่เพื่อนๆ อันนี้ปลูกห่าง เมตร50คูณ2 เมตรค่ะ ไม้ยูคา ปลูกครั้งเดียวใช้ได้ ประโยชน์หลายรอบ <laughs> อันนี้เนื้อเยื่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอให้ดูสวย เป็นไม้ที่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายภรณ์ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ทนแล้งค่ะ ไม้ยูคาเนี่ยจะเป็นไม้ที่ทนแล้ง ปลูกง่ายค่ะ ในขนาดแล้งยังไม่ เป็นไรสดชื่นค่ะ ไม้ยูคา
ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ
นี่ระยะห่าง 2 เมตรนะคะ2 เมตรคูณ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขารับชมรับฟังค่ะ
ระหว่างต้น เมตร50ระหว่างแถว2 เมตรค่ะ เนี่ยระหว่างต้นเมตร50ระหว่างแถว2 เมตรนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่คือไม้ยูคา อายุราวๆ3 เดือนค่ะ ก็สวยดีค่ะเพื่อนๆสวยดีค่ะ ถ้าใครอยากปลูกนะคะเพื่อนๆเนี่ย ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้หลายรอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย